สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการฟอกสีฟันที่ Saitawan Dental Clinic ย่านปากน้ำนะครับ ก่อนที่จะฟอกสีฟันนะครับ ผมได้เตรียมการเคลียร์ช่องปากมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก่อนที่จะฟอกสีฟันเนี่ยคุณหมอจะมีการเทียบสีฟันให้ดูกันชัดๆก่อนเลยว่าก่อนฟอกสีเนี่ยจะเป็นสีนี้ พอฟอกเสร็จจะเป็นสีนี้ เดี๋ยวเราทำการฟอกสีฟันกันเลยดีกว่านะครับ เครื่องซูมก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า จะได้ฟันที่ขาวมากกว่า ในแต่ละรอบก็จะมีการดูดน้ำยาออกแล้วทาใหม่ รอบแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่รอบต่อๆไปเนี่ย เริ่มเสียวฟันนิดนึงครับ เป็นปกติครับอาการเสียวฟันเนี่ยจะหายไปในเวลา 48 ชั่วโมง และรอบสุดท้ายของผมเนี่ยก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฟันขาวขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆ การฟอกสีฟันเนี่ยก็จะอยู่ได้ประมาณ 1 ปี และจะค่อยๆเหลืองขึ้นตามการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ และนี่คือฟันหลังทำเสร็จครับ ขาวมาก แล้วผมก็ฟอกสีฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ฟันขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆเลยครับ ตอนฟอกสีฟันเนี่ยก็จะมีอาการแบบเสียวฟันนิดหน่อยครับ ไม่มากเท่าไหร่ครับ พอทนได้ นี่ครับ ส่วนใครเนี่ยที่อยากฟอกสีฟันขาวว้าวสุดๆ มาที่ Saitawan Dental Clinic นะครับ